สวัสดีค่ะ วันนี้มาพูดในหัวข้อการเคารพในศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ค่ะ วันนี้ดิฉันจะขอยกตัวอย่างสิ่งที่สามารถทำได้ เพื่อรณรงค์การเคารพในศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ในชีวิตประจำวันค่ะ ค่ะ ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์คือการยอมรับว่าทุกคนมีคุณค่าเท่าเทียมกัน ไม่ว่าจะมีความคิด รูปร่าง เพศ ฐานะ หรือพื้นฐานชีวิตแบบใด และเราสามารถเริ่มได้จากเรื่องใกล้ตัวค่ะ เช่น อย่างแรกก็คือ การเคารพแสดงความคิดเห็นที่แตกต่างค่ะ ในห้องเรียนหรือบนโลกโซเชียลมีเดีย หากเราเห็นต่าง เราควรแสดงความคิดเห็นอย่างสุภาพ รับฟังเหตุผลของผู้อื่น และไม่ใช้คำพูดดูถูก หรือทำให้ผู้อื่นรู้สึกด้อยค่า เพราะทุกความคิดเห็นคือ ควรได้รับการเคารพค่ะ อย่างที่สองก็คือยังเอ่อคือไม่บูลลี่หรือเหยียดผู้อื่นนั่นเองค่ะเอ่อควรหลีกเลี่ยงการล้อเลียนรูปร่าง สีผิว เพศ สภาพ ความพิการหรือความแตกต่างของเพื่อน และหากพบว่าเห็นคนบูลลี่ เราก็สามารถช่วยให้กำลังใจ พูดปกป้องหรือแจ้งผู้ที่เกี่ยวข้อง เพราะการเพิกเฉยก็อาจจะทำให้ปัญหานั้นรุนแรงมากขึ้นก็ได้ค่ะ อย่างสุดท้ายก็คือการใช้โซเชียลมีเดียอย่างโซเชียลมีเดียอย่างมีความรับผิดชอบค่ะ ก่อนโพสต์หรือแชร์อะไรเราควรให้ตรวจสอบให้รอบคอบ ตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูล ไม่แชร์ข่าวปลอม ไม่ด่า และไม่ละเมิดความเป็นส่วนตัวของผู้อื่นค่ะ การใช้คำพูดอย่างสร้างสรรค์บนโลกออนไลน์ คือการเคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เช่นเดียวกันในชีวิตจริงค่ะ ค่ะการเคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ไม่ใช่เรื่องคนไม่ใช่เรื่องใกล้ตัวแต่เริ่มจากเริ่มได้จากคำพูด การกระทำและทัศนคติเล็กๆของพวกเรานั่นเองค่ะ หากทุกคนช่วยกันสังคมก็จะเป็นพื้นที่ปลอดภัยน่าอยู่และเคารพศักดิ์ศรีกันและกันมากขึ้นค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ